บอลมีกบาลเล่าขานตำนาน football รู้จริง รู้ก่อน
บอลมีกบาลวันนี้สัมภาษณ์สดอาจารย์นพน้อมอ่าวสุคนประธานคณะอนุกรรมการพิจารณามารยาทไทยพรีเมียร์ลีกและวิทยาคุณปลื้มประธานสโมสรชลบุรี FC ประเด็นการร่วมมือระหว่างไทยเบฟชลบุรีและแกรมมี่อีกขั้นของวงการ football ไทย football ท็อป 10 พบเฉดพันธ์สุนทรสกับ 10 อันดับเรื่องราวที่น่าสนใจตามสไตล์ท็อป 10 ตามตำนานพบเบื้องหลังการทำงานในมุมมองของผู้ผลิตรายการกับคำถามที่ไม่เคยขาดบอลไทยไปบอลโลกและการทำงานของสมาคม football ประเด็นร้อนบอลโลก U20 ชิงแชมป์โลกถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วและวิเคราะห์ฟันธงศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 1 ชั่วโมงนับจากนี้ไปพบกับดร.วรัตน์อินทสระในบอลมีกบาล Live on TV สดจากแมงโก้สตูดิโอ
2เข้าหน้าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือบอลมีกบาล
ครับ
Live on TV ครับสดจาก Mango Studio ทุกเย็นวันเสาร์ครับหลังเคารพธงชาติวันนี้ผมดร.วรัตน์อินทสดาดำเนินรายการครับส่วนผู้ดำเนินรายการร่วมวันนี้หน้าตาแปลกไปกว่าเดิมนิดนึงครับสวัสดีครับอาจารย์ชาติครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือพิธีกรรับเชิญครับ อาจารย์ชาติสุรชาติวุ
วุฒินิติกรกิจ
ฒินิติกรกิจ
ไม่ใช่คงศักดิ์หิรัญพฤกษ์
นี่ครับคงศักดิ์หิรัญพฤกษ์ตอนนี้ไป อยู่ที่ LA นะครับแล้วก็จะกลับมาถึงเมืองไทยนี่ก็คิดว่าราวๆสายๆเย็นๆของวันจันทร์นะครับวันนี้เรื่องราวของบอลมีกบาลยังคงมีสาระเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมครับก็เราจะสัมภาษณ์สด2ท่านครับวันนี้อาจารย์กรอาจารย์ชาติโทษที
ครับ
<laughs> ทักผิดทักถูก
ครับปิดนะ
มีใครบ้างฮะที่จะสัมภาษณ์วันนี้
เป็นคุณ นพน้อม
นพน้อมอ่าวสุคนแล้วก็คุณวิทยาคุณปลื้ม
เอาสุคนครับ ครับ
นะครับนพน้อมอ่าวสุคนนี่เป็นใครครับก็เป็นประธานคณะอนุกรรมการพิจารณามารยาทของไทยพรีเมียร์ลีกครับ
ครับ
เหตุผลที่เราสัมภาษณ์อาจารย์กรก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ย football ไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น
ใช่ครับ
แต่ความรุนแรงในสนามยังคงปรากฏอยู่อย่างเนืองๆนะครับก็น่าสนใจ
ครับ ผมมาเริ่มกลายเป็นเสน่ห์ของส่วนหนึ่งแล้วด้วย
เหรอ
<laughs> ครับ
คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ฮะเพราะว่าตามตัวเหมือนฮูลิแกนดิ
เหรอฮะ
เข้าท่าฮะ
นี่แสดงว่าไปติดอะไรนะติดบอลอังกฤษมาเยอะหน่อย
สายคุณวิทยาพร้อมครับพี่
อาจจะเหมือนรวมสองกีฬาเข้าด้วยกันนะฮะโอเค
เหรอฮะอ๋อโอเคนะฮะก็คือท่านแรกก็คือคุณนพน้อมอ่าวสุคนเราจะสัมภาษณ์วันนี้นะครับ
วิทยาสายคุณวิทยาครับ
ครับ
ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือท่านนายกฮะ
ครับ
เราไม่ได้สัมภาษณ์ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับ แต่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับ
ครับ
ชื่อนี้เป็นที่รู้จักกันในวงการทั้งการเมืองและวงการกีฬานะครับก็คือคุณวิทยาคุณปลื้ม
ครับ
ประเด็นที่เราจะสัมภาษณ์ท่านนายก อบจ.ชลบุรีในวันนี้ในฐานะประธานสโมสร football ชลบุรี FC
ครับ
ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นดีลใหญ่มากอาจารย์กร
ครับ
นะฮะดีลนี้คือพอจำได้ไหม
ใช่ครับไทยเบฟแกมมี่
และ
ชลบุรี
ชลบุรีดูซิว่าดีลนี้
ไม่รู้ว่าจะบวกพลังชลไปด้วยหรือเปล่า
เหรอฮะเดี๋ยวลองถามดู
นะฮะ ครับ
อยู่ในสายครับท่านประธานสโมสร football สโมสรชลบุรี FC ครับวันนี้เราจะคุยกันดีลใหญ่ของวงการ football และวงการกีฬาครับระหว่างชลบุรีไทยเบฟแล้วก็แกรมมี่อย่างที่อาจารย์ชาติ
ครับ
ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ครับ สวัสดีครับท่านประธานสโมสร ชลบุรี FC ครับ
ผมกินข้าวกับพ่อเลยพ่อ
ฮัลโหล
อยู่อะไรมาแต่น้องไปยิบ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับท่านประธานสโมสรครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมไม่ใช่ประธานสโมสรนะครับ
อ๋อเป็นอ๋อโทษทีครับเป็นอาจารย์นบน้อมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออาจารย์นบน้อมขอโทษทีคือวันนี้เราจะสัมภาษณ์สองท่านครับก็คืออาจารย์นบน้อมแล้วก็คุณวิทยาคุณปลื้มประธานสโมสร
ครับ
ครับครับ
ชลบุรี FC นะฮะ
ครับ
อาจารย์นบน้อมครับตอนนี้เนี่ยการความรุนแรงในสนาม football เนี่ยมัน มีถี่ขึ้นบ่อยขึ้น หน้าที่ของประธานคณะอนุกรรมการพิจารณามารยาทของไทยพรีเมียร์ลีกที่อาจารย์นบน้อมเป็นผู้ดูแลอยู่มีขอบเขตยังไงฮะ
ขอบเขตก็ตามปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของสมาคมนะครับ
ครับ
ของบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกครับ
ครับ มีรายละเอียดมากกว่านี้หน่อยไหมฮะว่าขอบเขตจริงๆแล้วเราสามารถจะพิจารณาความรุนแรงในเกม เฉพาะในเกมในสนามหรือว่าพิจารณานอกสนามได้ด้วยฮะ
ไม่ต้องหรอก พ่อไป
พิจารณาทั้งในสนามและนอกสนามครับ
ออกไม่ลาบ
ครับ
ออกไม่ลาบไม่หาไม่ได้
ครับ
ทีนี้ขั้นตอนเป็นยังไงฮะอาจารย์ครับสมมุติว่ามีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นในสนามเนี่ย
ต้องไป ครับเดียว
ขั้นตอนของประธานคณะอนุกรรมการตรงนี้เนี่ยครับเรา จะต้องให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งร้องเรียนมาก่อน
เอาให้
แล้วเราจะถึงลงไปพิจารณาโทษหรือว่าเราสามารถจะเรียกพิจารณาโทษได้เลยในฐานะของผู้พิจารณาฮะ
ข้ามไปนี่ไป
ขั้นตอนแรกคือเราพิจารณาจาก
ตรงที่
คำรายงานของผู้ตัดสินนะครับ
ครับ
ผู้ตัดสินแล้วเราก็พิจารณา ออกไปแล้ว ถ้ามีการอุทธรณ์ขึ้นมา ก็ให้ทาง คณะกรรมการพิจารณามารยาท ของสภาเป็นผู้พิจารณาอีกที
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
โดยทั่วไปแล้วโทษสูงสุดที่คณะกรรมการพิจารณาโทษมีอะไรมั่งครับเช่นอาจจะมีห้ามหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเหมือน football อังกฤษมี นักกีฬาไปทำร้ายแฟน
แล้วก็ลงมาแล้ว
พอจะมีโทษสูงสุดเป็นไงไหมครับ หรือโทษทางอาญาด้วยครับ
ก็มี ห้าม ขึ้นอยู่กับโทษของ
ที่เท่านั้น
ขึ้นอยู่กับ ความ ความชัดเจน ของการทำ ของการกระทำฟาวล์ของการกระทำนะของ
ครับ
ครับ
พฤติกรรม ก็ความหนักเบาก็ขึ้นอยู่กับการกระทำฮะ
ครับ ทีนี้เอางี้ฮะอาจารย์ครับโทษสูงสุดจริงๆที่ตอนนี้พรีเมียร์ลีกกำหนดเอาไว้เนี่ยคืออะไรฮะห้ามเล่นตลอดชีวิตหรือว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการ football ยังไงฮะ
ก็ห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการ football
ครับ อันนี้คือโทษสูงสุดแล้วใช่ไหมฮะ
เป็น ครับครับครับ
แล้ว ถ้าเกี่ยวกับทางด้านทางอ้อมครับเช่นออกทีวีพูดจัดรายการเกี่ยวกับ football อย่างนี้จะถือว่าข้องเกี่ยว football ไหมครับ
ก็ถือว่ายุ่ง ข้องเกี่ยวด้วยนะอันนี้
อืม
ครับ
คือหมายความว่าถ้าเกิดได้รับการพิจารณาโทษจากพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ย
ครับ
ก็
ไม่สามารถจะ
ต้อง
ออกรายการวิทยุก็ไม่ได้ทีวีก็ไม่
ครับ
ครับครับ
ครับ
ได้ที่เกี่ยวข้องกับรายการ
ครับ
football ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับครับ
อ๋อถึงขนาดนั้นเลย
เหมือนโดนแบนเหมือนโดนแบนตลอดชีวิตเลย
ครับครับ
โทษทางอาญามีไหมฮะเราก้าวไปถึงขั้นนั้นหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ถ้าเกี่ยวกับการ ต่อ การ ต่อสู้กันด้วยกำลังในสนามหรือ
ครับ
ใน อัฒจันทร์กองเชียร์อะไรต่างๆ ก็ ลงโทษทางอาญาด้วยครับ
ทางอาญานี่ก็คือทางเจ้าพนักงานจะเป็นผู้ดำเนินการต่อใช่ไหมฮะ
เจ้าพนักงาน ตำรวจเป็นผู้ดำเนินการ
อืม
อ๋อครับครับ
ครับ
ตอนนี้ที่ท่านพิจารณาโทษสูงสุดเนี่ยเคยพิจารณาโทษสูงสุดให้กับ นัก football หรือว่าทีม football ด้วยโทษอะไรฮะ
ก็คือ ไม่ให้เข้า มายุ่งเกี่ยวกับวงการตลอดชีวิตนะฮะ
คือตอนนี้มีอยู่แล้วเหรอครับ
มีแล้วใช่ไหมฮะ
ครับครับครับมีนะเกี่ยวกับเราแจกให้สโมสรสมาชิก
อืม
ทุกสโมสรนะฮะ
อืม
ครับผม
เหมือนโดนใบแดง
อืม
เหมือนโดนใบแดงตลอดชีวิตไปเลยฮะ
ห้ามเล่นนะฮะ อาจารย์นพน้อมครับขออีกสักสองคำถามนะฮะ บทลงโทษเนี่ยผมเท่าที่เห็นก็คือมีทั้งปรับเงินนะครับห้ามลงแข่งขันใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นโทษของสโมสรก็อาจจะห้ามใช้สนามแข่งขันหรือว่าห้ามกองเชียร์เข้าสนามเนี่ย
ครับ ครับ
โทษที่ปรับเป็นเงินเนี่ยเงินตรงนั้นไปทำอะไรฮะ
เงินก็ ทางบริษัทเขาดำเนินการครับอันนั้นครับ
ครับ
ทางบริษัทอะไรครับโทษทีครับ
ไทยพรีเมียร์ลีก
บริษัทไทยพรีเมียร์ลีกครับ
โอเค
อาจารย์ไม่พอไม่ทราบเลยเหรอครับว่าเงินจำนวนนั้นเอาไปพัฒนา football หรือว่าเอาไปใช้ในการใดเพื่อให้วงการ football มีการพัฒนามากขึ้นฮะ
ก็ใช้เกี่ยวกับ วงการ football เนี่ยครับ
ครับครับ
เช่น วงการผู้ตัดสินวงการ ผู้ตัดสินคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับสุดท้ายฮะคือ มาตรการของไทยพรีเมียร์ลีกแล้วก็ที่อาจารย์ดูแลอยู่เนี่ยดูเหมือนว่าเป็นมาตรการเชิงรับ มีมาตรการเชิงรุกไหมฮะที่จะป้องกันเหตุการณ์รุนแรงที่จะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ต้องลงไป
ครับ
พิจารณาโทษนักฟุตบอลหรือว่าทีมฟุตบอลเลยฮะ
หมายความว่าไงฮะ
มีมาตรการเชิงรุกนะฮะในการป้องกัน คือตอนนี้เนี่ยทางอาจารย์นพน้อมเนี่ยก็ดูแลในเรื่องของการพิจารณาโทษซึ่งเป็นมาตรการเชิงรับถูกไหมฮะ
ครับครับ คือ
เชิงรุกมีไหมฮะ
พิจารณาหลังจากที่ผู้ตัดสินได้รายงานมาแล้วนะครับ
ครับ
ใช่ครับ ก็อย่างนั้นก็คือว่าคล้ายๆว่าโทษโกรธขึ้นก่อนจากนั้นค่อยมีการตัดสิน
ครับ ครับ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 
มีการป้องกันไว้ล่วงหน้าครับจะได้ไม่เกิดขึ้นเลยตั้งแต่แรกครับ
ก็มีก็ ประชุมกันก็หาทางป้องกัน
อืม
จัดรปภ.จัดตำรวจต่างๆ
ครับ
มารักษาความสงบเนี่ย
อืม
ตลอดนะครับ
เอาละครับอาจารย์ครับก็เป็นอันว่าขอขอบคุณอาจารย์นพน้อมตรงนี้นะครับที่ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างกระจ่างสำหรับเราเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีโอกาสจะได้สัมภาษณ์อาจารย์อีกสักครั้งหนึ่ง
มัน ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์นพน้อมอ่าวสุคนครับ
ครับ
ก็ เป็นไงอาจารย์ชาติ
ครับสวัสดีครับ อืม
<laughs> ได้รับคำตอบที่ ก็ดีในระดับหนึ่งนะ
ก็ครับครับครับแต
แต่ผมอยาก่รู้
ผมก็อยากรู้ในแง่เชิงลับเหมือนกันว่าถ้ามันเกิดแล้วจะเป็นไงเพราะจริงๆมันเกิดหลายครั้งแล้วตอนนี้เราคิดว่าถ้ามีมาตรการเชิงรับจริงๆมันน่าจะเกิดน้อยลง
ใช่ไหม ใช่
แต่ตอนนี้มันยังเหมือนเกิดซ้ำ
ที่ผมอยากรู้จริงๆเลยคือเอาตังค์ไปทำอะไร
ๆอ่า
<laughs> ปรับทีละหมื่นปรับทีละ20,000เนี่ยนะฮะ ก็ต้องตามเรื่องนี้กันต่อแล้วกันนะครับก็เอาเป็นว่าระหว่างรออีกสายหนึ่งครับคุณวิทยาคุณปลื้มตอนนี้ผลการแข่งขัน
ครับ ครับ
football คู่แรกไม่ใช่ผลฮะการแข่งขัน football คู่แรกของพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็น่าจะเริ่มต้นขึ้นแล้วละครับระหว่างซันเดอร์แลนด์กับนิวคาสเซิลครับ
ครับ
เดี๋ยวระหว่างรอสายเราไปดูตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะว่าวันนี้มีการแข่งขันคู่อะไรบ้างนะฮะ มีสายมายังฮะ
สายมาแล้วค่ะ
โอเคครับเอาส่งสายเข้ามาเลยฮะ สวัสดีครับท่านประธานสโมสรชลบุรี FC ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอลมีกบาลยินดีต้อนรับแล้วก็ขอขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติรายการนะครับ
สวัสดีครับ
ยินดีครับผม
ครับตอนนี้ท่านประธานวิทยา อยู่ตรงไหนฮะของสนามของการแข่งขันไทยพรีเมียร์ลีกฮะวันนี้มีการแข่งขันไหมฮะ
โอ้ฮะวันนี้ทางทีมไปแข่งที่พิจิตรนะครับพอดีผมติดภารกิจก็เลยไม่ได้ตามไปเชียร์ครับ
ครับ อ๋อครับผมแล้วอาการเจ็บป่วยเป็นยังไงบ้างฮะ
<laughs> ก็ยังเป็นหวัดอยู่ครับก็ตากฝนมาหลายวันครับผม
อ๋อคืออาจารย์กรนะอาจารย์ชาตินะคือผมโทรหาท่านวิทยาคุณปลื้มเมื่อ
ครับ
2-3 วันก่อนท่านก็
ครับ
ครับ
ไม่สบาย
ครับ
นะฮะก็
อืม
แต่ก็ขอบคุณฮะที่ให้โอกาสกับเรานะครับ
ครับตามเชียร์ football หน้าฝน
ครับผมอ้าวอาจารย์
ครับ
ครับ
ชาติถามคำถามแรกเลย
โอเคตอนนี้ท่านประธานสโมสรตอนนี้อยู่ที่สนาม ยังไม่ได้ไปใช่ไหมครับ
ครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ
ตอนนี้เรื่องจริงๆที่เราพูดเกริ่นกันตั้งแต่ตอนเข้ารายการก็คือว่า ดิวเรียกว่าดิวที่ยิ่งใหญ่เลยระหว่างทีมชลบุรี
ชลบุรี ไทยเบฟ
ไทยเบฟ
แล้วก็
แล้วก็ยักษ์ใหญ่ทางด้านเสียงเพลงแกรมมี่
ฮะ
อยากรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงครับแล้วก็รายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้มันอยู่ที่ขั้นตอนไหนแล้วครับ
ครับ อ๋อครับผมก็อย่างนี้นะครับก็คือว่าจริงๆเนี่ยทางชลบุรีกับทางไทยเบฟเนี่ยก็ได้การสนับสนุนจากชลบุรีมาตั้ง10 กว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่ทางชลบุรีเนี่ยทางทำทีมระดับแค่เยาวชนนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็ยังสนับสนุนต่อเนื่องมาจนถึง football โปรลีกแล้วก็ไทยพรีเมียร์ลีกในขณะนี้นะครับก็คือทางช้างนะครับ
ครับ
ก็ยังเป็น partner ที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ
อืม
ทางแกรมมี่เนี่ยพอดีว่าใน ผมเองในส่วนของชลบุรีเนี่ยนะครับเราก็มีกิจกรรม กับทางแกรมมี่เนี่ยอยู่บ่อยครั้งนะครับก็เลยทางผู้บริหารเองมีความใกล้ชิดกันพอสมควร
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมคอนเสิร์ตพัทยาอินเตอร์เนชั่นแนลมิวสิก
อืม
นะครับก็ทุกปีก็จะมีการจัดร่วมกันกับทางแกรมมี่กับทางเมืองพัทยาแล้วก็ชลบุรีโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งผมเป็นผู้บริหารอยู่ นะครับ
ครับ
ก็ได้คุยกันทางแกรมมี่เนี่ยเขา หันมาสนใจในเรื่องของกีฬามากขึ้นนะครับ
ครับ
อืม
ในขณะนี้เนี่ยทางแกรมมี่เองก็จะมีเป็นบริษัทเป็นแกรมมี่ sport ขึ้นมา
ครับ
นะครับทำทีวีซื้อลิขสิทธิ์จาก football ลีกต่างๆนะทั่วโลกนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นช่อง sport ของทางแกรมมี่เลย
อืม
ก็สนใจว่า กีฬา football อาชีพในเมืองไทยเนี่ยมันก็ก้าวเข้าสู่ระดับอาชีพอย่างเต็มตัวแล้ว
ครับ
นะเราก็สนใจก็เลยมาพูดคุยกันแล้วก็ สนใจก็มาทำเรื่องของทำความร่วมมือร่วมกันในเรื่องของการประชาสัมพันธ์แล้วก็การตลาดกับ
ครับ
จังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ทางไทยเบฟเองก็เป็นผู้สนับสนุนหลักของชลบุรีอยู่แล้วด้วยครับ
อืม เอาเป็นว่าจริงๆตรงนี้ใครเริ่มก่อนฮะท่านประธานฮะ
จริงๆก็คือ ทาง พร้อมๆกันนะครับเพราะว่าจริงๆก็คุยกัน
ครับ
นะครับที่จริงผมเรียนนี้ย้อนไปตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีสนธยาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับที่เนี่ย
ครับ
อืม
เคยไป ก่อนที่จะรวมลีกเนี่ยเป็น football ไทยพรีเมียร์ลีกอย่างปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เคยคุยกับทางแกรมมี่เมื่อสมัยท่านสนธยาเป็นรัฐมนตรีแล้วว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ ทาง คนดูเนี่ยเข้าสู่สนาม football มากขึ้นเพราะเมื่อก่อนไม่มีคนดูใช่ไหมครับก็ได้คุยกันว่าเอ๊ะเนี่ยน่าจะมีการทำการตลาดทำการประชาสัมพันธ์แล้วก็เอาศิลปินดารานักร้องเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการที่จะ
ครับ
ปลุกกระแส football ได้ด้วยนะครับตอนนั้นก็เคยคุยกันแล้ว
ครับ
ในสมัยก่อนแต่ว่าโครงการยังไม่ได้ดำเนินการอะไรนะครับ
อืม
แล้วก็เงียบหายไปจนมาเมื่อสักไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับทางแกรมมี่ก็เริ่มเข้ามาสู่ตลาดกีฬา
ครับ
ก็เลยได้คุยกันนะครับกับทีมงานที่ทำเรื่องของคอนเสิร์ตอะไรต่างๆที่ทางชลบุรีนะครับซึ่งตอนนี้พอดีว่าเขา